ครับผมสวัสดีครับผมสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับ วันนี้ก็ มาดูตะแกรงชิ้นบนครับของ DC 108 DC 105 DC 93 นะครับตัวนี้นะครับ ชิ้นบนนะครับกว้าง ความกว้างนี้ครับ นี่ครับ กว้าง 80 ความยาวครับ120ครับ ทำไมถึงราคาแพงก็ยังว่าครับผมชิ้นใหญ่ค่าส่งแพงครับนี่ครับ ผมขายอยู่ที่แผ่นละ 1,500 บาทนะครับสำหรับชิ้นบนครับของ DC 108 DC 105 และ DC 93 เลยครับดูครับ ใหญ่มากครับ ค่าส่งแพงครับผม ตะแกรงก็ความหนา 2 มิลครับ ตัวที่เห็นนี้คือบน 7 หุนนะครับ ก็มาดูข้างล่างครับที่จะจัดส่งให้วันนี้ครับนี่ ข้างล่างก็กว้าง 80 ครับยาว 60 ครับ ตัวนี้ก็ที่เห็นในรูปก็เป็น 5 หุนครับ ราคาอยู่ที่ 750 บาทรวมส่งเก็บปลายทางครับนี่ครับชุดนี้ก็ ส่งหลายเจ้าครับวันนี้ก็จะแพ็คส่งประมาณ 10 เจ้าครับ เป็นของ DC 108 DC 105 DC 93 และก็ยันมา118 นะครับ สนใจก็ติดต่อสั่งได้ครับ บนนะครับ 7 หุนเท่าเหรียญ2 บาทครับ ตัวนี้ครับ เท่าเหรียญ2 บาทเป๊ะเลยครับ ตัวนี้ 5 หุนนะครับ เท่ากับเหรียญ25 ตังค์ครับ ความหนา 2 มิลเต็มนะครับ 2 มิลเต็มเลยครับ ดูครับขนาดรูครับ รูชิดๆกันแบบนี้ยังออกตูดนะครับ แต่ถ้าห่างกว่านี้ไม่เหลือแน่นอนครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับบางคันก็ออกบางคันก็ไม่ออกแต่ส่วนมากตะแกรง DC 93 105 108 ส่วนน้อยมากครับที่จะออกตูดนะครับ แต่ก็มีลูกค้าเอาไปใช้ก็ออกตูดเหมือนกันครับก็ต้องไปลองใช้ครับ เพราะว่า ของแบบนี้ต้องลองเองครับเพราะว่าผมขายของมาก็หลายปีแล้วจะรู้สาเหตุครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อทางข้อความเพจได้เลยนะครับหรือโทร 0949651859 ครับ